สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มุมเกษตรจะมารีวิวโต๊ะนะคะ โต๊ะที่สวนของมุมเกษตรนะคะ จะใช้งบประมาณทั้งหมด 5,000 บาทนะคะ ได้อยู่ 6 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือฝั่งขวามือ 6 ตัวนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือ 6 ตัวนะคะ ลักษณะการทำโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะ 2 ชั้นนะคะ 2 ชั้น ชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 แล้วก็มีข้างล่างอีกนะคะ เป็นช่องข้างล่างไว้สำหรับ ใช้ในการเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดแล้วก็วางพวกตะกร้าอะไรนะคะ ชั้นบนก็จะเป็นไม้นะคะ ที่เขามีขนาดที่ใหญ่แล้วโตแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นชั้นที่อนุบาลไม้นะคะ จะเป็นพวกไม้ปลูกใหม่นะคะ หรือว่าพวกไม้กราฟที่เพิ่งจะกราฟนะคะ หรือว่าพวกที่ไม้ที่เพิ่งจะชำหน่อนะคะ อย่างพวกนี้นะคะจะเป็นไม้ชำหน่อจะเอามาไว้ชั้นล่างนะคะ เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเขาจะพรางแสงได้เยอะกว่าเนาะ แล้วก็ชั้นบนนะคะ เราก็จะไว้เป็นพวกไม้ที่เขาแข็งแรงแล้วนะคะ แหว่งๆพวกนี้ก็คือไม้ที่เราขายไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เอามาเติมนะคะ ชั้นล่างนี้นะจะเป็นไม้ปลูกใหม่ หรือว่าพวกไม้ที่ เราเพิ่งแยกพอร์ตนะคะ หรือว่าพวกไม้ที่เราเพิ่งจะเอาออกมาจากถุงนะคะ แบบนี้ก็จะเอาไว้ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ล่างสุดตรงนี้เราก็จะเอาไว้เป็นไม้ เอาไว้เป็น เพาะเมล็ดนะคะ จะได้ไม่มีแดดเนาะ ก็พยายามออกแบบให้เขาใช้พื้นที่ ให้คุ้มที่สุดนะคะ ใช้พื้นที่น้อยที่สุด แต่ว่าใช้ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ให้แบบเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เพราะว่าโรงเรือนเรามีขนาดที่เล็กนะคะ มีพื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้นจะพยายามนะคะ ที่จะออกแบบโต๊ะให้ใช้ ให้ออกมา ให้ใช้งานได้เยอะที่สุดนะคะ แต่ว่า โอ้ ต้นนี้นะคะ เมื่อวานแช่ไว้แล้วก็ลืมเทน้ำทิ้งเลยนะคะ เขาแช่ทั้งคืนเลย ดีนะที่ออกมาถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยวันนี้วันจันทร์จะต้องทำงานนะคะ แต่ว่าจะมาถ่ายคลิปทำโต๊ะให้เพื่อนๆ โต๊ะโรงเรือนให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะสำหรับโต๊ะที่สวนของมุมเกษตรนะคะ ทั้งหมดใช้งบประมาณ 5,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาคลิปของช่างพ่อบ้าน DIY นะคะ เป็นคลิปเป็นช่องของแฟนนะคะ เขาจะทำเป็นคนทำโต๊ะให้นะคะ แล้วก็เขาก็ มีรายละเอียดนะคะของโต๊ะตั้งแต่ วิธีการทำจนกระทั่งในเรื่องของงบประมาณนะคะ งบประมาณอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ เพื่อนๆสามารถตามไปดูได้นะคะสำหรับมุมเกษตรเองก็ได้แต่มารีวิวนะคะ รีวิวการใช้งานนะคะ ส่วนขั้นตอนการทำเนี่ยมุมเกษตรไม่ได้ทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะไม่รู้รายละเอียดบางทีถามอะไรเสร็จนะคะ แต่พอ จะมารีวิวหรือว่าอะไรเนี่ยมุมเกษตรก็ลืมนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกนะคะ ถ้าจะให้มั่นใจเพื่อนๆก็ควรที่จะไปดูรายละเอียดที่ช่องช่างพ่อบ้าน DIY นะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะคะ ในการ ไป ในการเตรียมตัวนะคะ ที่จะทำโต๊ะนะคะ สำหรับใช้ที่บ้านหรือว่าที่สวนนะคะ จะให้ดูคร่าวๆนะคะ ทุกตัวเหมือนกันเลยนะคะ โอ้หน่อต้นนี้นะคะ ลืมอีกแล้ว ลืมกราฟนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปกราฟนะคะ รอบนี้รีวิวโต๊ะรอบนี้นี่คุ้มมากจริงๆนะคะ มาเจออะไรหลายๆอย่างเลยที่เมื่อวานทำค้างไว้เนาะ เมื่อวานวันอาทิตย์นะคะ พอดีเสาร์อาทิตย์เนี่ยมุมเกษตรจะออกมาทำไม้นะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างที่ยังทำไม่เสร็จก็จะปล่อยค้างไว้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มไม้นะคะ ที่กราฟแล้วก็เอามาวางไว้ชั้นที่2นะคะ ชั้นล่างเห็นไหมมุมเกษตรก็จะวางเป็นพวกถาดไดโซะอะไรพวกนี้นะคะ เพาะเมล็ดนะคะ ก็โต๊ะแบบนี้เนี่ยอาจจะใช้งบประมาณเยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มจริงๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากตอนเรารดน้ำนิดหนึ่ง <laughs> พูดถึงว่าแบบถ้าเราวางมุมเกษตรเป็นคนตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็โต๊ะก็จะสูง ระดับเอวนะคะ เลยเอวไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้อยู่ในระดับที่พอดีมือกับมุมเกษตรนะคะ แต่ถ้าคนตัวสูงก็กำลังดีนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยคือ ถ้ากระถางใหญ่แบบนี้เอามาวางใกล้ๆ คือมุมเกษตรก็ค่อนข้างที่จะต้อง ยกมือขึ้นสูงก็จะเมื่อยมือนิดนึงนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนรดน้ำนะคะ มุมเกษตรก็จะต้องแบบยกมือขึ้นสูงๆนะคะ ซึ่งก็จะพูดถึงว่าก็จะค่อนข้างลำบากนะคะ สำหรับมุมเกษตร แต่ว่ามุมเกษตรก็ อนาคตจะทำโต๊ะแบบนี้อีกไหม ทำค่ะ ทำนะคะ เพราะว่า คือเขาใช้คุ้มอ่ะ ใช้พื้นที่คุ้มนะคะใช้พื้นที่คุ้ม เราก็แค่ลำบากนิดหน่อยตอนรดน้ำนะคะ แต่ถ้าเดินดูหรือว่าแค่แบบกระถาง2นิ้วแบบนี้ก็คือกำลังเขาก็อยู่ในระดับสายตานะคะ กำลังพอดีนะคะ ก็ถ้าอนาคตมุมเกษตรจะทำโต๊ะก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนแบบนี้แหละ เพราะว่า เขาใช้พื้นที่คุ้มนะคะ คุ้มมากจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม โอเค มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูโต๊ะแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปของช่างพ่อบ้านมาแปะไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอา โต๊ะแบบโต๊ะของมุมเกษตรไปใช้ได้นะคะเนี่ยมุมเกษตรจะตัดเหล็กนะคะ ขนาดกับ ยาวความยาวนะคะ ขนาดกับ เขาเรียกว่า สมาร์ทบอร์ดเลยนะคะ ความยาวของสมาร์ทบอร์ดก็คือเราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ ไม่รู้ว่า3เมตรหรือเปล่านะ น่าจะ3เมตรนะคะ มุมเกษตรจะ3เมตรหรือว่า2เมตรครึ่งไม่แน่ใจนะคะ ความยาวของเขานะคะ ก็จะแบ่งครึ่งเลยนะคะ แบ่งครึ่งสมาร์ทบอร์ดเลยนะคะ แล้วก็ จัดการ เชื่อมเหล็กนะคะ ให้มีขนาดที่เท่าๆกับสมาร์ทบอร์ดนะคะ แล้วก็เอาสมาร์ทบอร์ดมาวางไว้เลยนะคะ แบบนี้ทั้ง2ชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ ส่วนชั้นล่างตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการ บะตรงนี้ให้เขาพอดีกับ เหล็กกล่องที่เราเอามาทำขาโต๊ะนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆนะ ง่ายๆ แต่ว่า ต้องตั้งใจนิดนึงนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ งบประมาณ 5,000 บาท แต่ว่าค่าแรงไม่เสียนะคะ เพราะว่าให้แฟนทำให้นะคะ 6 ตัว ราคาก็ 5,000 ถือว่าไม่แพงนะคะ แล้วก็ยังเหลือตรงกลางนี้ยังไม่ทำ วางแผนว่าจะทำอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องรองบประมาณอีกนิดนึงเนาะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถเอาแบบไปทำได้เลยนะคะ มุมเกษตร กับแฟนเนี่ยออกแบบขึ้นมาเองนะคะ ไม่หวงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปดัดแปลงนะคะ หรือว่าใครที่สนใจจะทำตามแบบนี้เป๊ะก็สามารถทำได้นะคะ ไปดูรายละเอียดที่ช่องของช่างพ่อบ้าน DIY นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาลิงก์มาแปะเอาไว้นะคะ ตามไปดูได้เลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็มีอะไรแนะนำมุมเกษตร หรือว่าอยากจะแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ